ข้อ 19 เลยเขาบอกว่าข้อใดกล่าวถึงแรงพยุงแรงพยุง โจทย์อาจจะพูดถึงแรงลอยตัวให้รู้ว่ามันคือแรงเดียวกัน เรียนตอนป.5 ใครไม่แม่นเรื่องนี้ใครไม่แม่นเรื่องนี้เนาะให้ไปดูทบทวนให้ไปดูทบทวนของป.5 อ่ะควรสรุปให้สั้นๆว่าแรงลอยตัวคืออะไรแรงลอยตัวก็คือเอาคำง่ายๆอะไรเดียวแรงที่น้ำช่วยอุ้มไหมน้ำช่วยอุ้มเราเนาะก็คือ มันคือ แรง น้ำไม่มีเรียนนะอันนี้แค่พูดให้ดูง่ายๆว่าแรงที่น้ำอุ้มวัตถุค่ะแรงที่น้ำอุ้มวัตถุ เพราะฉะนั้นดูว่ามันอุ้มเก่งหรืออุ้มไม่เก่งโอเคป่ะแรงดูว่ามันอุ้มเก่งอุ้มไม่เก่งอุ้มไหวอุ้มไม่ไหวอันแรกแยกให้ออกก่อนว่าไอ้3อันเนี้ยน้ำมันอุ้มไหวไหม3อันเนี้ยน้ำมันอุ้มไหวไหม3อันนี้มันอุ้มได้เนาะเพราะว่าของมันลอยแสดงว่าอันนี้ก็คือ แรง ลอยตัวหรือแรงพยุงเท่ากับ น้ำหนักของวัตถุโอเคไหมเพราะฉะนั้นอันนี้คือมีแรงพยุง มีแรง พยุงมีแรงพยุงที่ทำให้วัตถุมันลอยขึ้นมาได้ ทำให้ วัตถุลอย โอเค เห็นไหมแต่ว่าอันเนี้ยมันอุ้มไม่ไหวอุ้มไม่ไหวหมายความว่าอะไรหมายความว่าวัตถุในชุดที่4ชุดที่4เนาะมันมีแรงที่ตกลงมามันตกตามแรงโน้มถ่วงโลกอันนี้คือเป็นเพราะน้ำหนัก น้ำหนักเป็น อันนี้มัน6ก้อนเนาะอันนี้มัน6ก้อนน้ำหนักมันก็เยอะยางลบ6ก้อนน้ำหนักก็เยอะแต่แรงพยุงคือมีน้อยกว่าค่ะ แรงพยุงมีน้อยกว่างั้นแรงพยุงก็อุ้มไม่ไหวของก็เลยจมโอเคไหมอันนี้คืออุ้มไม่ไหวของก็เลยจมแต่หนึ่งอย่างที่เป็นนิยามของแรงพยุงแรงพยุงก็คือถ้าเราลงไปในน้ำ คิดถึงเวลาเราลงไปในน้ำเนาะเอาง่ายๆแล้วกันถ้าสมมุติว่า เราลงไปในน้ำแค่ครึ่งตัวแค่ครึ่งตัว เราไปชั่งน้ำหนักสมมุตินะคนหน้าตาน่าเกลียดหน่อยอ่ะลงไปในน้ำแล้วชั่งน้ำหนักอันเนี้ย น้ำหนักเราก็จะเหลือสมมุติว่าควรแล้วกันควรหนัก600นิวตันโอ้ดูเยอะจังเยอะค่ะ600นิวตันถ้าลงน้ำไปครึ่งตัวน้ำก็จะอุ้มควรอยู่ส่วนหนึ่งโอเคไหมอุ้มควรอยู่ส่วนหนึ่งน้ำหนักควรก็จะเหลือน้อยลงก็อาจจะเช่นแบบ450นิวตันโอเคไหมแรงพยุงก็พยุงไว้เท่าไหร่อ่ะพยุงไว้ก็คือที่หายไปโอเคไหมพยุงไว้150แต่ถ้าเอาใหม่ลงไปในน้ำเยอะๆเลยน้ำเยอะลงไปจน จมเลย จมเลยนะชั่งน้ำหนักในนี้ชั่งน้ำหนักในนี้แรงพยุงก็จะเยอะน้ำหนักควรก็จะน้อยลงไอ้น้ำหนักควรที่กดลงบนตาชั่งเนี่ยมันก็จะเหลือสัก100นิวตันสมมุติโอ้ยรู้สึกดีเลยเบาลงเลย จากที่เคย600เหลือ100เดียวเพราะว่าชั่งน้ำหนักในน้ำอันนี้ก็คือแรงพยุงเยอะค่ะเพราะฉะนั้นถ้าวัตถุจมในน้ำเยอะแรงพยุงก็เยอะค่ะวัตถุจมในน้ำเยอะ ตัวนี้นะ เพราะฉะนั้นแรงพยุงก็จะเยอะเทียบแรงพยุงเลยแรงพยุงก็คือ วัตถุอันนี้ จมในน้ำเยอะนะชุดที่1เขาถามว่าข้อไหนถูกต้องข้ออื่น เราเช็คเดี๋ยวเช็คกันอีกทีนะแรงพยุงในชุดที่1น้อยกว่าเพราะว่าวัตถุจมในน้ำแค่นิดเดียวเหมือนกวนลงไปแค่ครึ่งตัว โอเคไหมแต่บังเอิญว่ายางลบก็3ก้อนแรงพยุงนิดเดียวมันก็ลอยได้เพราะฉะนั้นแรงพยุงในชุดที่1น้อยกว่าชุดที่4เพราะจมลงไปแค่ครึ่งเดียวแต่ชุดที่4นี้จมลงไปหมดเลยคล้ายๆกับเวลาควรชั่งน้ำหนักในน้ำทั้งตัวโอเคไหมส่วนข้ออื่นก็คือผิดเช็คทีละข้อเลยน้ำหนักรวมในกล่องชุดที่1มีมากกว่าไอเนี่ยยางลบแค่3ก้อน ชุดที่2ยางลบ4ก้อนน้ำหนักรวมแน่นอนว่าชุดที่2ต้องมากกว่าอันนี้ก็เลยผิดอันถัดมาแรงพยุงในชุดที่3น้อยกว่าแรงพยุง ต้องเท่ากันหรือมากกว่ามันถึงลอยได้ข้อนี้ถึงผิดเหมือนกันข้อ4แรงพยุงในชุดที่4มีมากกว่าแรงพยุงในชุดที่4สังเกตว่ามันพยุงไม่ขึ้นเนาะถึงแรงพยุงจะมากก็จริงแต่พยุงไม่ขึ้นเพราะว่ายางลบมันเยอะค่ะยางลบมันเยอะ